ครับสวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการ นะฮะในการนำพระ เซอร์หรือตรวจห้องแลบ นะฮะซึ่งในประเทศไทยก็มีอยู่ที่เดียวก็คือศูนย์อัญมณี นะฮะ ซึ่งเขาจะตรวจหาค่าความเป็นธาตุและก็องค์ประกอบของสารแร่ธาตุและก็ปริมาณของแร่ธาตุคือมันจะต้องเป็นแร่ธาตุทั้งนั้นนะฮะพวกสารประกอบของผสมนี่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นนะฮะผู้ที่จะนำไปตรวจเนี่ยท่านต้องเช็คก่อนว่าพระของท่านเนี่ย นะฮะ เป็นธาตุแล้วหรือยังต้องเช็คให้ได้ นะฮะ คำว่าเช็คให้ได้ หรือว่าเช็คว่าเป็นธาตุแล้วหรือยังนั่นหมายความว่าถ้ามันเป็นปูนปลาสเตอร์เครื่องเขาจะพังทันทีเครื่องตัวนี้มีมูลค่าเกือบ20 ล้าน นะฮะคุณต้องพิสูจน์ทดสอบให้เขาเห็นว่า พระที่ท่านจะเซอร์หรือตรวจนั้นเนี่ยนะฮะเป็นพระที่เก่าจริง นะฮะระดับหนึ่งก่อนได้ซึ่งมันก็ง่ายนะครับเขาจะมีน้ำยา นะฮะเคมีทดสอบ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ ขมิ้นนี่แหละนะแต่เขาบอกว่าขมิ้นเนี่ยดีที่สุดนะฮะเพราะว่าคู่ปรับของปูนปลาสเตอร์เนี่ย นะฮะมันก็คือขมิ้น ขมิ้นเนี่ยมันเจอปูนปลาสเตอร์ไม่ได้มันฟันแหลกเลย นะฮะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งของเก๊ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องทำด้วยปูนปลาสเตอร์ ปูน ยาแนวกระเบื้องปูนซีเมนต์พวกนี้นะฮะ พวกนี้คือตระกูลแคลเซียมซัลเฟตไฮเดรตพวกนี้เนี่ย มันเจอขมิ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านเห็นสององค์นี้ไหมฮะ นะสององค์นี้ไหมครับนี่คือพระ พิมพ์เดียวกัน จะเห็นว่าอันนี้เล็กกว่าอันนี้ใหญ่กว่า คือพระองค์นี้กำลังจะเข้าห้องเซอร์ จะเข้าห้องตรวจ นะจะเข้าห้องตรวจเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้อง คาบไขไหมฮะอันนี้จะคือเห็นไหม จะเป็นคราบไขเก่า นะจะต้องเอาคราบไขเก่าเนี่ยออกก่อน นะฮะพวกนี้ถือว่า มีน้ำไม่ได้อันตรายต่อเครื่องตรวจนะฮะ ผมจะต้องไปจ้างเขาล้างเอาไขเนี่ยออกเห็นไหมฮะถูกล้างเอาไขออกเห็นไหมฮะ ก็คือเขาจะใช้น้ำยาชนิดหนึ่งนะครับ ทาลงไปทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วเขาก็จะใช้เครื่องแอร์บัต หรือเครื่องพ่นน้ำแรงดันต่ำนะครับฉีดทำความสะอาดเห็นไหมจากพระที่เป็นอย่างนี้เห็นไหม ถ้าอย่างนี้นะฮะผุแล้วแต่ก็มีราคาแพงมากนะฮะอันนี้เนี่ยนะฮะคือไปล้างไขออก เดี๋ยวมาดูกัน นะฮะเดี๋ยวเลย คือต้องทำความสะอาดเห็นไหมฮะ ล้างไขออกเห็นไหมฮะ ใช้เครื่องแอร์บัตนะฮะเครื่องพ่นน้ำฉีดน้ำแรงดันต่ำเห็นไหมฮะ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า พระนี้ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ นะทำยังไงคุณจะต้องเจาะลงไปลึกที่สุด นะฮะ เจาะเลยนะฮะ ถ้าคุณมั่นใจ นะฮะเป็นผงเห็นไหม เจาะแล้วเป็นผงนะลึกลึกให้ที่สุดไม่รู้ว่าถ้า มันเป็นปูนปลาสเตอร์เนี่ยเครื่องมันจะ error ทันทีมีปัญหาต่อ ระบบ เซ็นเซอร์ของมันทันทีนะครับ เนี่ย คุณต้องทดสอบให้มั่นใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันเป็นปูนปลาสเตอร์เนี่ย มันจะมีความแข็งปูนปลาสเตอร์แข็งอยู่แล้วนะฮะ มันจะระเบิด นะฮะ หยอดลงไป ถ้ามันเป็นปูนปลาสเตอร์เนี่ย นะเดี๋ยวเคลียร์หน่อย นะฮะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง โอ้โห เนี่ยถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์เนี่ย เหลืองเหลืองแบบนี้ติดเนี่ยมันจะมีปัญหา นะฮะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง นะครับ เมื่อทำความสะอาดแล้วเช็คทำความสะอาดแล้วนะครับล้างไขมันคราบ เขาเรียกว่าคราบคือพออายุนานวันเข้านะฮะ มันก็ของเหลวก็จะถูกขับออกมานี่คือของเหลวที่อยู่ภายในนะครับซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าส่วนผสมของพระสมัยเก่าเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยก็เอาของเหลวเหล่านี้ไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูก็จะพบว่า มีแค่กล้วย ข้าวเหนียวข้าวสุกน้ำผึ้งไม่มีตังอิ้วนะไม่มีตังอิ้วตังอิ้วจะเหนอะนะฮะตังอิ้วจะเหนอะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ แค่นั้น นะฮะของเหลวจะถูกขับออกมานะครับเราก็ เขาจะมีน้ำยาของเขานะชนิดหนึ่ง นะฮะ ล้างนะทาเสร็จปุ๊บเขาก็จะใช้เครื่องแอร์บัตก็คือเครื่องพ่นสีตัวเล็กเนี่ย ฉีดน้ำทำความสะอาด นะเราไม่กล้าทำต้องให้เขาทำให้ นะครับหลังจากนั้นก็มาพิสูจน์ให้เขาดูว่า มันไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ นะฮะ พวกนี้ก็จะรู้ใช้ขมิ้นนะน้ำยาทุกชนิดก็ผลิตจากขมิ้นทั้งหมดนะฮะเวลาจะหา ค่าความเป็นธาตุสารประกอบของผสม จีนทำไมถึงไม่ชอบกัญชารู้ไหม <coughs> นะจีนเนี่ยเขามีประวัติยืนยาวนานมาเรื่องการใช้กัญชาเขากลัวมากเพราะอะไรรู้ป่ะ กัญชาเนี่ย สมัยก่อนเขาจะวางยากันเนี่ยเขาจะใช้กัญชาจะแย่งชิงมรดกสมบัติ หรือความเป็นใหญ่เนี่ยเขาจะใช้กัญชาผสมกับอาหารให้ดื่มในกัญชานั้นเนี่ย จะใส่กับอาหารทีละน้อยแล้วก็ผสมกับเขาเรียกอะไรนะ รากพืชบางชนิดนะฮะ สมัยก่อนแม่ยายกับลูกสะใภ้เนี่ย ไม่ชอบขี้หน้ากันนะฮะอยากจะได้มรดกสมบัติก็จะเนี่ยแหละปฏิบัติรับใช้ด้วยการต้มน้ำแกงแล้วผสมกัญชาลงไป เขาก็ใช้น้ำแกงอันนั้นเนี่ย นะฮะเอาน้ำแกงนั้นเนี่ยหยอดใส่กระดาษ เขาเรียกกระดาษอะไรนะ กระดาษ ชนิดหนึ่งเนี่ย ก็กระดาษเนี่ยแหละทั่วไปเนี่ยให้แห้งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาขมิ้นเนี่ยหยอดลงไป ถ้ามันมีสารปนเปื้อนพวกกัญชาพวกกำมะถันกำมะถันอะไรเงี้ยมันเป็นพิษอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะกินแล้วมันจะทำให้บ้าไม่ตายจะทำให้บ้า พอบ้าแล้วก็ไปเที่ยวประกาศว่าสติไม่ดี นะฮะประเทศไทยก็มีประวัติเหมือนกันนะฮะอยู่ดีๆเกิดบ้าเกิดเพี้ยนขึ้นมาเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็ เอาถุงคลุมทุบด้วยปั้นจันเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยนะฮะมันก็มาเขาก็ตรวจสอบเขาก็ใช้ขมิ้นเนี่ย มาดู เคล็ดลับนะเคล็ดลับเห็นไหมฮะ ไม่แดงนะ ไม่แดงนะครับ เห็นไหม นี่บากลึกแล้วนะ บากลึกแล้วเจาะลงไปอีก เห็นไหมคุณต้องเช็คให้ได้ให้มั่นใจนะครับว่าไม่ใช่ ปูนปลาสเตอร์ คือถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์เหลืองๆเนี่ยจะเอาไม่ออกนะฮะแต่ถ้า ไม่ใช่เนี่ยนะฮะ นะฮะ จุ่มๆน้ำแล้วเช็ดเดี๋ยวก็ออก นะฮะ ครับ โอเคนะครับนี่คือขั้นตอนวิธี นะฮะนี่คือขั้นตอนวิธีในการ จะนำพระเข้าไปเซอร์นะครับนำพระเข้าไปเซอร์เสร็จแล้วเนี่ยถ้ามีสารประกอบของผสมหรือพวกปูนปลาสเตอร์เนี่ยเครื่องมันจะพังทันที20 ล้านนี่ท่านต้องชดใช้เขานะ แต่ถ้า ไม่มีพวกปูนปลาสเตอร์เช็คแล้วไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ไม่ใช่แคลเซียมซัลเฟตไฮไนเตรตไม่มีน้ำนะฮะเขาก็จะแสดงค่าผลออกมาว่า เป็นปูนเปลือกหอยซึ่งมีส่วนประกอบอะไรบ้างอยู่ในปริมาณเท่าไหร่ทีนี้เขาก็จะวัดออกมาเป็นปี นะฮะให้ท่านทราบว่าพระสมเด็จของท่านเนี่ย อายุถึงไหม นะฮะทีเนี้ยองค์เนี้ย นะฮะองค์เนี้ย คือองค์แรกเข้าไปแล้วปรากฏว่า ในขณะที่ล้างเนี่ย นะในขณะที่ล้างเนี่ย คือต้องรอให้น้ำหมดก่อนแห้งเซ็ตตัวก่อนปรากฏว่า ระเบิดคือแตก นะฮะเราก็เลยไม่เอาดีกว่า นะฮะรอเป็นเครื่องเซ็นเซอร์ เลเซอร์ดีกว่าเดี๋ยวก็จะมีนำเข้ามาแล้ว นะครับโอเคนะครับแต่ทุกเครื่องเนี่ย คุณจะต้องไปเช็คก่อนว่ามันไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์หรือว่าพวก สารประกอบของผสมแคลเซียมซัลเฟตไฮไดเตรตพวกสารตั้งต้นพวกปูนปลาสเตอร์ปูนยาแนวปูนซีเมนต์เนี่ย ต้องไม่มีถ้ามีปุ๊บคุณต้องรับผิดชอบค่าเสียหายกับเครื่อง โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ